ประกันภัยไทยวิวัฒน์ชูบิโกขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืนตั้งเป้าปี68รายได้8,500ล้านบาทเดอนหน้าในการมุ่งมั่นนำองค์กรสู่ความยั่งยืนในด้านนวัตกรรมกันค่าสำหรับบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนโดวยวางเป้าหมายปี2 5 6 8ด้วยแนวคิด Beyond i n s u r a n c พร้อมนำ ESG มาสร้างสรรค์น,นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยโดยได้จัดงานลด True Sustainability ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณเทพพันธ์อัศวัฒนกุลรองกรรมาการผู้มนวย การบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒจำกัดมหาชนร่วมพูดคุยค่ะโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ได้ดำเนินการในการส่งเสริมด้านนวัตกรรมให้กับเด็กและเยาวชนผ่านโครงการไทยวิวัฒน์อินโนเวชันอเวอร์ดโครงการประกวนนวัตกรรมประกันภัยสร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนนําเสนอไอเดียในการพัฒนาประกันภัยโดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่4มีน้องๆเข้าร่วมการแข่งขันกว่า1,500คนจาก100สถาบันการศึกษานอกจากนี้ประกันภัยไทยวิวัฒน์ยังได้จับมือกับบริษัท a อ v ว n นอินโฟเซอร์วิสจำกัดมหาชน นำโดยคุณสายชนรั์มากอุดมหัวหน้าหน่วยธุรกิจประชาสัมพันธ์และงานธุรกิจสัมพันธ์ AIS ร่วมลงนามความร่วมมือในโครงการคนไทยไลอีเวสตั้งจุดทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อผลักดันการทิ้งและการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธีนอกจากนี้ยังได้จับมือกับพันธมิตรบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นบริษัทอิโตชูคอร์ปอเรชั่นจำกัดเพื่อร่วมผลักดันและพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมประกันภยัยรวมถึงขยายช่องทางและโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงการประกันภัยได้มากขึ้นและในปี2568 ประกันภัยไทยวิวัฒน์ตั้งเป้ารายได้ที่8,500ล้านบาทพร้อมสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมด้วยการยกระดับการพัฒนานวัตกรรมประกันภัยในรูปแบบดิจิทัลโปรดักตอีกด้วยค่ะครับเราก็อยากจะเป็นตามทีมงานในวันนี้เลยนะครับเป็น Beyond Insurance ครับ Road to Sustainability คือเป็นมากกว่าก,การประกันภัยนะครับการประกันภยนัรรนภยเนี่ยเข้าถึงไลฟ์สไตล์ของผู้บรภให้ได้นะครับให้ทุกคนมีการป้อรความเสี่ยงที่เพียงพอ นอกจากนั้นเราก็อยากจะเป็นมากกว่ากระมันงไทยด้วยนะครับเติมเต็มชีวิตทุกๆมิตินะครับรวมไปถึงอนาคตของของประเทศเราด้วยนะครับในด้านของสิ่งแวดล้อมเยาวชนและก็เรื่องของสิ่งสังคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มีหลายเรื่องที่เราทำเลยครับปีนี้ที่เราจะพร้อมที่จะเติบโต โตยทางธุรกิจต่อไปนะครับเราก็ต้องเติบโตธุรกิจที่ยังที่ยังยืนด้วยเช่นเดียวกันใช่ครับความจริงเรื่องของเยาวชนเราเรามีทําหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ partnership school นะครับโรงเรียนที่เราร่วมมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ขอการค้าไทยและสภาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับร่วมสนับสนุนให้โรงเรียนทั่วประเทศไทยเลยนะครับให้เขามีเข้าถึงการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นให้ได้นะครับอันนี้เป็นการร่วมกับองค์ความนําของประเทศนะครับส่วนไทยวัดเองครับเราก็มีการทําของเราเองด้วยเช่นเดียวกันช่า ปีนี้เป็นปีที่4แล้วนะครับก็มีให้ให้นักเรียนนะครับระดับอุดมศึกษามัธยมมปลายนะครับหรือมหาวิทยาลัยถ้าเขามีไอเดียน้องมีไอเดียเกี่ยวกับวัตกรรมประกันภัยะครับสามารถเสนอเข้ามาได้เลยนะครับผ่านเว็บไซต์ไทยวัดของเรานะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่4นะครับเราก็จัดอย่างต่อเนื่องมีคนสมัครเข้ามานะครับมีคนร่วมมากกว่ากกว่นา1,500คนเลยครับทั่วประเทศนะครับมีกว่า300โครงการนะครับแล้วก็มากกว่า100โรงเรียนนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับซึ่งจริงแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สมัครเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับถ้ามีไอเดียเข้ามาเสนอเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเราจะถ้าได้คัดเลือกนี่เราจะมาเวิร์กช็อปร่วมกันนะครับทำไอเดียน้องๆให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็ให้เกิดนวัตกรรมประกันภัยขึ้นใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คนไทยเข้าถึงการประกันภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองแน่นอนนะครับเราจะโตไปข้างหน้าก็คืออย่างมั่นคงได้ก็ต้องร่วมมือกับทุกๆคนนะครับตั้งแต่ผ ทางเรื่อง AS A เองนะครับก็เป็นจริงๆแล้วเราเริ่มต้นจาก p r o d u ั t ใหม่ที่เราล้อนออกมาตั้งนานและสักพักหนึ่งแล้วคือประกันรถเปิดปิดนะครับเป็นประกันรถยนต์รูปแบบใหม่นะครับที่ทําให้ลูกค้านี่จ่ายค่าเบี้ยเฉพาะราที่ขับรถจริงนะครับทำให้เขาประหยัดกว่าถึง80%เลยนะครับแน่นอนเมื่อมีการทําสิ่งใหม่แล้วมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องนะครับ AS เอก็ร่วมกับเราพัฒนาอุปกรณ์ IoT ที่ชื่อว่า t v i c o n n อ c t นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ใชไไไ้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับเมื่อสตาร์ทเครื่อง ก็จะนับเวลาขับรถได้เลยนะครับแล้วเมื่อดับเครื่องกันก็จะปิดแห้อัตโนมัติทําให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นใช้รถปกตินะครับแต่สามารถเข้าถึงเบีย้ยประกันที่ถูกลงถึง80%เลยนะครับและล่าสุดเราก็เปิดตัวรถติดไม่คิดเบีย้ยด้วยนะครับนอกจากขับจอดรถอยู่ไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องเสียค่าเบีย้ยประกันแล้วเมื่อรถติดเข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับก็สามารถเราเราไม่นับเวลาโดยเช่นเดยการสามารถคืนตรงนี้ให้กับผู้ไรพโภครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ คุ้มครองครบต่อ24ชั่วโมงและคุ้มค่าตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสนใจเข้าถึงการประกันภัยได้ง่าย,ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราร่วมมือ a อมาแล้ววันนี้นะครับเป็นเรื่อง sustainability เราก็ต่อยอดเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นแน่านอนอุปกรณ์เดิมนะครับอาจจะใช้ได้ไม่ดีที่สุดหรือหมดอายุไปแล้วก็อุปกรณ์ทีไอคอนเน็กเดิมนะครับมา เรียกคืนจากผู้บริโภคครับแลวมอบให้กับเอเสเพื่อกำจัดอ e ีเวสอย่างถูกต้องถ,ถูกวิธีนะครับเพื่อเป็นมิตรสินบนลงมากยิ่งขึ้นน,นี่ก็เป็นตัวอย่างความร่วมมือกับพาร์ทเนอร์หลักของเราอย่างเช่น a อ s สนะครับส่วนทางทางญี่ปุ่นนะครับอิโตชูนะครับก็ความจริงเป็นความสัมพันธ์กับดาวกับไทยวัดกับอิโตชูทำมาร่วมกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับเราก็มองว่าการทำงานร่วมกันเราเข้าขากันได้ดีนะครับมีการซินเนอร์จีเกิดขึ้นมากมายนะครับเราก็มองว่า ถ้าเราทางญี่ปุ่นเนี่ยสนใจอ e ิโอชูมาสนใจร่วมลงทุนในบริษัทของเราครับเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นนอกจากเงินทุนแล้วนะครับก็มีโอกาสทำธุรกิจใหม่ๆอีกมากมายเลยนะครับที่ทําให้การประกันภัยเนี่ยเข้าถึงคนมากยิ่งขึ้นนะครับวิีอะไรใหม่ๆมาตอบโจทย์คนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อ e ิโอชูเองจริงก็มีธุรกิจเครือข่ายต่างๆมากมายนะครับ ใน,ใ,นในหลาย,ลาย,ลายอุตสาหกรรมเลยนะครับเราก็จะเอา product ความรู้ของเราประกันภัยเนี่ยไปตอบโจทย์ธุรกิจต่างๆครับพี่โรชูมีแล้วก็มีพันธมิตรทำให้เราเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คนมี awareness รับรู้ถึงการประกันภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนเป้าหมายวิชั่นหลักของเราคือให้เป็นหลักประกันที่มั่นคงคนไทยนะครับที่คนไทยไว้วางใจใช้บริการมากที่สุดของเราจริงๆก็ผมต้อ<ม><ม>งเรียนว่าจริงๆ,รงๆธรรมดาการแข่งขันเป็นการแข่งขันที่สูงผมว่าเป็นการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจะได้สิ่งทีีี่่ดดทสุ สำหรับเราเองเนี่ยเราเองก็ต้องเรียกว่าเราก็ยืนยัดในธุรกิจนี้มากว่า7 0กือบจถึง8ปปีแล้วนะครับรเพราะนั้นหลายๆประเด็นเนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าหมายในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับซึ่งเราเองก็คิดว่าสิ่งที่ต้องทําคือทํำยังไงที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงประกันภยัยใได้มากที่สุดภายใต้ข้อ,อจํากัดเรื่องค่าใช้จ่าย คุณจะทราบว่าปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันก็กดดันทุกคนนะครับเพราะเราต้องสร้างอะไรที่มันเหมาะสมกับผู้บริโภคแต่ละคนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพยายามเอาเทคโนโลยีผู้นี้มาใช้ในการที่จะสามารถที่จะตอบสนองผู้บริโภคได้นะครับส่วนแลเป้าหมายหลกัหลกๆของเราจริงๆปีนี้เนี่ยเนื่องจากเราก็เริ่มมีพันธมิตรมากขึ้นนะครับเราคิดว่ามันก็จะช่วยในการส่งเสริมหรือว่าขยายช่องทางในการที่จะเข้าถึงให้ ให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้เพิ่มต้นทุนต้องเข้าใจว่าไอ้ที่จะเข้าถึงผู้บริโภคมันไม่ยากแต่ว่าทํำยังไงก็ได้เข้าถึงผู้บริโภคโดยไม่เพิ่มต้นทุนอันนั้นคือศาสตร์ของการบริหารที่เปสิ่งสาคัญมากนะครับสาหรับเป้าหมายจริงๆหลักของเราปีนี้เราก็คิดว่าเราจะพยายามโตให้ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยให้เป็น2หลักนะครับซึ่งหลายหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ oh, มันท้าทายมากผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องทําก็คือเราต้องต่อสู้กับความท้าทายแล้วเราก็มั่นใจว่าเราจะสามารถทําได้นะครับเราเบี้ยประกันรวมเราก็คิดว่าเราจะต้องโตให้ได้ถึงอย่างน้อยๆนะครับ8,500ล้านให้ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสเต็ปนะครับเป็น m i ยส s t o n e ในการหนึ่งหรือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นประวัติศาสตร์สําหรับบริษัทเราเราจะต้อง break หรือว่าชนะประวัติศสาสตร์ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะทาครับไอตาคะเดอโตจูอีอารวันดับเเมเจอร์ทรานดิ้งคมานี and uh, we have a history more than uh, 160 years uh, uh, since we, uh, its foundation and then we engage the uh, uh, trading and uh, also investment uh, across the various in, uh, industries and in thailand uh, we also have a, a, a have been operation operation uh, for more than fifty years, and uh, in in terms of the insurance business, uh, we have a subsidiary called Siam Cosmos. Uh, this Siam Cosmos has a uh, uh, long uh, long-term relationship with Thai Bivat, mm. and uh, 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 so that is why we uh, have uh, invested uh, this time. As I said. Uh, uh, we have long long-term long relationship with Thai Bimat. so that is why uh, we we know Thvat uh, has a, a, many uh, variable customer and uh, a strong sales network in Thailand and uh, also uh, that, that is why they have achieved uh, more growth uh, exceeding the uh, average growth of the Thai insurance industry, and uh, uh, so in the addition, they uh, they already they said that they uh, uh, focus uh, they have much interest in uh, uh, the which uh, which using the uh, digital transformation, and uh, uh, we uh, we believe we can. Uh, เอ leverage to choose uh experts i e in Japan to de uh develop the new insurance product so uh, I believe we can uh make a win-win win relationship with Thai b i f e ครับจริงๆต้องบอกว่า market share เราเนี่ยก็อยู่ใน1ใน10นะครับแต่ถามว่า market share เนี่ยมันมันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสร้างความท้าทายนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สําคัญก็คือเราต้องพยายามทําให้ผู้บริโภคนี่สามารถเข้าถึงการประกันภัยให้ได้อันนี้คือสิ่งที่สาคัญเพราะเป็นความสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตและสำหรับผู้บริโภคเราเองอันนี้คือสิ่งหนึ่งแล้วก็สภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยนะครับจะทํายังไงที่จะให้ผู้บริโภคเข้าถึงให้ได้ก็คือใช้นวัตกรรมในการที่จะสื่อไปถึงผู้บริโภคให้เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคเข้าถึงแล้วก็หาพันธมิตรต่าง นะครับที่จะช่วยส่งเสริมให้เราเข้าถึงผู้บริโภคและผู้บริโภคเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นครับจะเสริมว่าจริงๆแล้วตลาดประเทศไทยครับที่ผมศึกษามาจริงการเข้าถึงการประกันภัยค่อนข้างน้อยมากนะครับเทียบกับตลาดต่างประเทศของเรานะครับอย่างเช่นถ้าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมีอัตราบเบี้ยต่อ GDP สูงสุดถึงสิ20ี่สเปอร์เซนะครับแต่เราอยู่ที่ประมาณแค่สี่เอร์เซท่านั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นประกันวินาศภัยไทยเนะี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งสองเปซเท่านั้นนะครับฉะนั้นนอกจากการแข่งขันกับคู่แข่่งงเรงเรราาาตๆ เราต้องช่วยร่วมมือกันด้วยนะครับเพื่อการประกันภัยเนี่ยเข้าถึงคนไทยที่ยังไม่มีความพร้อมของเสียงที่เพียงพอเลยนะครับซึ่งคุณจริญภัณฑ์เรียนไปก็คือต้องเอาวัตรกรรมต่างๆมาใช้นะครับนอกจากเรื่องการดิจิทัลไทม์เซ็ตชั่นที่เล่าไปนะครับเราก็มีเรื่องการ AI ด้วยนะครับมาทําให้การประกันภัยง่ายขึ้นการคิดผดักที่ตอบโจทย์รายบุคคลมากขึ้นนะครับแล้วก็เจอนี้ต่างๆลูกค้าให้สะดวกนะครับมีพาร์ทเนอร์ต่างๆนะครับช่องทางการเข้าถึงให้ง่ายขึ้นทั้นปีนี้แน่นอนเราก็จะมี อีกหลายอย่างมมาให้เห็นนะครับตั้งแต่การพัฒนาผลิตภัณฑ์แบบใหม่การใช้งานลูกค้าที่สะดวกมากยิ่งขึ้นและช่องทางใหม่ๆที่ลูกค้าจะเข้าถึงการประกันภัยได้มากขึ้นนะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามกันไปแล้วก็จะทําต่อเนื่องขึ้นไปให้ให้คนไทยออมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ